สวัสดีครับ คลิปนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Wayward Pines ซีซั่นที่หนึ่ง เมืองหลอน คนลวง อี พี ที่เก้า เรื่องราวในตอนนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามต่อกันได้เลยนะครับ ก่อนชมคลิป กดไลค์ กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง PTS Studio เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทุกบ้าน แน่นอน ทุกคนต่างรู้ว่าในค่ำคืนนี้ ต้องมีคนโดนทำโทษประหาร ประชาชนทั้งหมดในเมืองเวเวิร์ดพาย พวกเขามารวมตัวกันที่ลานประหารของนายอำเภอเบิร์ก ทุกคนต่างเชียร์ให้นายอำเภอฆ่าเคสซะ เพราะเธอแหกกฎ เธอต้องตาย พวกเฮนโลกลุ่มคนต่อต้าน นำทีมโดยพนักงานโรงแรม พวกเขาเดินเข้ามาในการชุมนุมครั้งนี้ พร้อมกับพกขวานอันคมกริบมาด้วย ตั้งใจว่าจะก่อจลาจลเพื่อชิงเคสมาให้ได้ ก่อนที่เธอจะโดนฆ่า อีธานตะโกนดังลั่น พวกคุณอยากให้ฉันฆ่าเธอคนนี้ใช่ไหม เอาเลย เอาเลย ภาพตัดไปที่พวกแอบบี้ แน่นอนมันกำลังฉีกร่างของพวกเฮนโลอย่างไม่ใยดี พร้อมกับกินอวัยวะต่างๆภายในอย่างหิวโหย มีแอบบี้ตัวหนึ่ง มันค่อยๆเดินไปที่รถ กำลังสำรวจภายในรถ ว่ามีคนเหลือรอดอยู่อีกไหม ไม่นาน มันเจอช่องใต้ท้องรถ มันคลานเข้าไปจนคลานออกมา ในตอนนี้ได้เข้ามาในเขตเมืองเวเวิร์ดพายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันส่งเสียงคำรามอย่างน่ากลัว ส่งเสียงให้สิ่งมีชีวิตในเขตนี้ได้รู้ว่าหายนะกำลังเข้ามาเยือนพวกเขาแล้ว ไม่ทันไรมีแสงไฟส่องไปที่หน้ามัน นั่นเป็นรถของนายอำเภอเบิร์ก เขาขับรถพุ่งชนไปที่มันเต็มแรง จนมันแน่นิ่งไป นายอำเภอลงจากรถมาได้ ยิงซ้ำไปที่มันหลายรอบ เพื่อให้แน่ใจว่ามันตายสนิทจริงๆ แอบบี้อีกสองตัวกำลังคลานตามเพื่อนมันมาใต้ท้องรถ อีธานเห็นท่าไม่ดีละ ถ้าพวกมันคลานออกมาได้ เราคงรับมือพวกมันไม่ไหวแน่ๆ ยิงล้อรถทั้งสี่ล้อ ให้รถบรรทุกยุบตัว ทับพวกมัน เขาทำได้ผล พวกมันทุกตัวถูกรถบรรทุกทับตายสนิท ไม่มีแอบบี้ตัวไหนเข้ามาในเขตเมืองนี้ได้ ถ้าเรายังอยู่ ภาพตัดไปที่เคสและพวกแฟรงกินกำลังโบกเวกโวยวายกระวนกระวายมากๆ ทั้งกลัวทั้งหิว นายอำเภอเบิร์ก เขาต้องนำตัวเราไปฆ่าแน่ๆ แต่ตอนนี้เขายังไม่ว่างแค่นั้น พวกเราต้องตายแน่ๆเลย เลขากำลังดูไพ่อยู่ อยู่ๆ มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง เดินเข้ามาหานายอำเภอ ชายคนนี้มีชื่อว่าเจสัน เขาแสดงตัวว่าเขาเป็นนักเรียนเวเวิร์ดพายรุ่นหนึ่ง พวกเขาทั้งหมดอยากจะมาคุยกับนายอำเภอ ว่าทำไมไม่ฆ่าคนทรยศพวกนี้ซะ คนที่อยู่ในกรงนี้ เก็บพวกมันเอาไว้ทำไม คนทำผิดก็ต้องโดนทำโทษประหารสิ พวกเขาอยากได้คำตอบจากนายอำเภอ ฝ่ายหนึ่งทำตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด แต่อีกฝ่ายหนึ่งแหกกฎแต่กลับไม่โดนทำโทษอะไรเลย แบบนี้มันใช่เหรอ เลขาเธอบอกว่านายอำเภอไม่อยู่ เจสันมันทำหน้าตาเครียดแค้น คนทรยศพวกนี้มากๆ ก่อนที่เขาจะเดินออกไป ฝากบอกนายอำเภอด้วยนะ ถ้านายอำเภอไม่ทำประหารคนทรยศพวกนี้ เดี๋ยวพวกเราจะจัดการเอง แล้วพวกเขาก็เดินออกไป ทางด้านดอกเตอร์ฟินเซอร์ เมื่อเขาได้รับรู้ข่าวจากอีธาน เขานำพนักงานของเขามาซ่อมกำแพงไฟฟ้าทันที เขาคุยกับอีธานให้รีบจัดการเค้กและพวกของเฮลโลให้ไวเลย ยิ่งนายยื้อเวลาไปแบบนี้แล้วก็ จะมีคนล้มตายเพิ่มมากขึ้น จะมีคนสองกลุ่มสู้กันในเมืองนี้ คนกลุ่มหนึ่งที่คอยปกป้องกำแพงล้อมเมืองนี้ และทำตามกฎอย่างเคร่งครัด พวกเขาคือนักเรียนเวเวิร์ดพายรุ่นหนึ่งจนถึงปัจจุบัน และคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะหนีออกไปจากที่นี่ พวกของเคสไง เคสเธอเป็นหัวหน้า อีกไม่นาน พวกเขาอาจจะมาช่วยเคสก็ได้ เราฆ่าเคส ทุกอย่างจะยุติ อีธานคิด มันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้สิ ที่เราจะต้องไม่ฆ่าเคส เพื่อยุติเรื่องนี้ ทางด้านสำนักงานนายอำเภอ อีธานกระชากตัวเฮโลเข้ามาด้านใน เลขาเห็น นี่มันอีหยังวะนายอำเภอเบิร์ก อีธานผลักเฮโลเข้ามาในห้อง เขาบอกให้เฮโลได้รู้ ว่าเพื่อนสองคนของคุณที่ขับรถบรรทุกไปนั้น พวกเขาชนกำแพง เดินไปประมาณห้าสิบหลา พวกปีศาจที่อยู่ข้างนอกนั้น มันฆ่าเขาอย่างไม่มีชิ้นดีเลย พร้อมกับยื่นรูปเพื่อเป็นพยาน แต่เฮโลมันไม่เชื่อ มันคิดว่าอีธานต้องฆ่าเพื่อนของเขาแน่ๆ อีธานปฏิเสธ คุณจะบ้าหรือไง ผมไม่สามารถฉีกร่างกายมนุษย์ กระจัดกระจายแหลกเหลวแบบนี้หรอก เมื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร เขาให้เฮโลบอกรายชื่อกลุ่มของเขาทั้งหมดเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่กลุ่มของพวกเขาจะทำลายกำแพงเมืองนี้ แล้วให้ปีศาจที่อยู่ข้างนอกนั้นเข้ามา พวกเราจะตายกันหมดนะ เฮโลลังเล เอาไงดีวะ บอกหรือไม่บอกดี จะเชื่อเขาดี หรือไม่เชื่อเขาดี เขาคิดพักใหญ่เลยแหละ อีธานรีบไปหาดอกเตอร์ฟินเซอร์ เพื่อให้เขาตามชิปของคน สิบสี่ คนในรายชื่อนี้ ที่เฮโลบอกกับเขามา เมื่อหาชิปของคนทั้ง สิบสี่ คนพบ ปรากฏว่าพวกเขาทั้งหมดได้ดึงชิปออกใส่ไว้ในแก้ว ในร้านบาร์ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วตัวพวกเขาทั้ง สิบสี่ คนนี้อยู่ที่ไหนกันล่ะ ดอกเตอร์ฟินเซอร์และอีธานกำลังช่วยกันดูกล้องวงจรปิดที่อยู่ในเมืองนี้ทั้งหมด ที่ติดไว้ ห้าพัน กว่าตัวในเมืองนี้ เทริซ่าเธอเข้าไปในที่ดินแปลงที่สามสิบสามก่อนที่เธอเข้าไปเธอเอาไม้ฟาดกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าประตูประจวบกับคนที่จับตาดูกล้องวงจรปิดตัวนั้นทำกาแฟหกพอดีจึงไม่เห็นว่าเทริซ่ากำลังเอาไม้ฟาดเธอเข้าไปในบ้านหลังนั้นเจอกับอุโมงค์มีบันไดลงไปที่ไหนสักที่ เบนเขารู้ว่าเอมี่เข้าห้องผ่าตัดเพื่อทำการผ่าตัดสมองเพราะอยู่ๆสมองของเธอก็บวมขึ้นมาเขามานอนเสียใจอยู่บนเตียงครูเมแกนได้เอาเรื่องของพวกเฮนโลที่ถูกพวกแอบบี้ฆ่าตายมาเล่าให้เบนฟังหนำซ้ำยังแจ้งข่าวอาการของเอมี่ให้นักเรียนทุกรุ่นได้รับทราบนักเรียนทุกรุ่นมารวมตัวกันหน้าโรงพยาบาลและมีเจสันนักเรียนรุ่นหนึ่งเข้ามาร่วมชุมนุมในครั้งนี้ด้วยเบนเขาได้ออกจากโรงพยาบาลกำลังพูดให้นักเรียนทุกรุ่นทุกคนได้รับทราบจังหวะเดียวกันนั่นเองอีธานและดอกเตอร์ฟินเซอร์พวกเขากำลังดูเบนอยู่ในตอนนี้ เบนเขาพูดให้นักเรียนทุกคนได้รู้ว่าเอมี่กำลังอยู่ในห้องผ่าตัดฉุกเฉินเขาไม่รู้ว่าอาการของเอมี่เป็นยังไง สิ่งที่พวกเขาทำกับเด็กอย่างเรามันโหดร้ายมากๆคนทรยศพวกนั้นที่แหกกฎพวกมันต้องถูกลงโทษไม่อย่างนั้นมันจะมีกฎไว้เพื่ออะไร เจสันนักเรียนรุ่นหนึ่งเข้ามาถามเบนพ่อของนายจะทำโทษพวกนั้นเมื่อไหร่ล่ะเบนเขาบอกให้เจสันได้รับรู้ว่าพ่อของเขานั้นจะไม่ทำเจสันไม่ได้ยินอย่างนั้นมันรีบเดินออกไปจากที่นั่นทันที จากที่โกรธพวกเฮโลอยู่แล้วในตอนนี้ความโกรธของเขามันมากแสนสาหัสเลยทีเดียวด็อกเตอร์ฟินเซอร์และอีธานเห็นเบนพูดอย่างนั้น งามไส้แล้วไหมล่ะเบนเทริซ่าเธอลงไปที่อุโมงค์ใต้ดินเจอห้องห้องหนึ่ง เจสันมันบ้าคลั่งมันมาที่สำนักงานของนายอำเภอใช้ไม้เบสบอลทำลายข้าวของที่อยู่ในนั้นในขณะเดียวกันด็อกเตอร์พินเซอร์ดูผ่านกล้องวงจรปิดและเขาได้รับรู้ถึงหายนะที่กำลังจะมาถึง เจสันเขาใช้กุญแจมือล็อกมือเลขาเอาไว้เขาขโมยปืนของนายอำเภอที่อยู่ในตู้เขาพูดกับเพื่อนของเขาจำที่พวกเขาสอนไม่ได้เหรอในเรือลำนี้ถ้ามีรอยรั่วเพียงจุดเดียวทุกคนในเรือจะตายกันหมด ถ้านายอำเภอไม่ยอมทำฉันนี่แหละจะทำแทนเองเจสันไขประตูห้องขังทั้งสองห้อง ใช้ด้ามปืนตบไปที่หน้าเคสอย่างแรงเขาใช้ปืนลูกซองที่อยู่ในมือ ยิงปิดชีพพวกเฮนโลไปทีละคนจนหมดทุกคนต่างผวารวมไปถึงเพื่อนของเจสัน ที่มึนงง เจสันทำอะไรลงไปวะเนี่ยกำลังจัดการเค้กดี ที่นายอำเภอเข้ามาทันยิงใส่เจสันเข้าช่วงท้องเขาล้มลงแน่นิ่งไปทันทีด็อกเตอร์ฟินเซอร์เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น บรรลัยแล้วอีธาน หลังจากเหตุการณ์อันชั่วร้ายสงบลง อีธานมาคุยกับเคท เขาบอกเธอว่าให้เธอบอกที่ซ่อนตัวของคนในรายชื่อนี้ ว่าพวกของคุณอยู่ที่ไหนกัน ก่อนที่จะมีคนล้มตายไปมากกว่านี้นะ เคทเธอปฏิเสธ เธอให้เหตุผลว่า ถ้าบอกไป คุณจะพาพวกเขามาตายนะสิ รู้ไหมในเมืองนี้ มีคนแบบเจสันอีกเยอะ คุณต้องยุติเรื่องนี้นะอีธาน ทำในสิ่งที่ดอกเตอร์ฟินเซอร์ต้องการ ถ้าผมทำในสิ่งที่ดอกเตอร์ฟินเซอร์ต้องการ คุณคงตายไปแล้วแหละเคท เลขาสาวได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง จึงไปบอกอีธาน พวกมันมากันอีก อีธาน เขาเดินเล็งปืน ออกไปข้างนอกหน้าประตู เจอกับเทริซ่า เทริซ่ามีเรื่องสำคัญมากๆ ที่อยากจะให้อีธานและเคทได้เห็น จึงบอกให้พวกเขาตามเธอมา เธอพาไปในอุโมงค์ใต้ดิน เปิดคลิปของอดัม ให้อีธานและเคทได้ดู ในคลิปนั้นเป็นคลิปที่อดัมถ่ายไว้ ตอนที่เขากำลังหนีจากพวกแฮปปี้ เมื่อเคทเห็น เธอเชื่ออีธานอย่างสนิทใจ อยากจะให้ประชาชนในเมืองนี้ ได้เห็นคลิปนี้กันทุกคน อีธานมีแผน เขาจะทยอยพาคนในเมืองนี้มาดูคลิปนี้ ในอุโมงค์นี้ ทีละสองสามคน ต้องให้ทันก่อนเที่ยงคืนนี้นะ พอเที่ยงคืนจะมีการปิดบัญชี อีธานเข้าไปหาดอกเตอร์ฟินเซอร์ เขาต้องการจะปิดบัญชีเคท มันมีวิธีนี้วิธีเดียว ที่จะหยุดสงครามในเมืองนี้ได้ และจะปิดบัญชีเคทในตอนเที่ยงคืน ดอกเตอร์ฟินเซอร์ได้ยินอีธานพูดอย่างนั้น ถึงกับงงเลยทีเดียว ตอนนั้นจะพูดยังไง คุณก็ไม่ยอมปิดบัญชี แต่มาถึงตอนนี้ ทำไมคุณถึงง่ายแบบนี้ซะล่ะ ย้อนกลับมาต้นเรื่อง ในลานประหาร ทุกสิ่งทุกอย่างในค่ำคืนนี้ ต้องนองไปด้วยเลือด แต่ทุกอย่างกลับตาลปัตร อีธานบอกว่าจะไม่ฆ่าเคท ด็อกเตอร์ฟินเซอร์ มองผ่านกล้องวงจรปิด อีธานเล่นเราซะแล้ว เขาบอกกับทุกคนในเมืองนี้ ว่าข้างนอกนั้นมันไม่มีอะไรแล้ว ต้นเหตุของเรื่องนี้ที่ทำให้พวกเราเข่นฆ่ากันเอง คือด็อกเตอร์พินเซอร์ หรือเรียกอีกอย่างว่าด็อกเตอร์จินกินนั่นแหละ คนบางกลุ่มที่เห็นคลิปอดัมก็ยืนยันร่วมช่วยด้วย ครูเมแกน เธอยังเชิดชูด็อกเตอร์ฟินเซอร์อยู่ จึงโวยวายใส่เคทและอีธานอย่างชุดใหญ่ เทริซ่าเห็นอย่างนั้น ตบครูเมแกนหน้าหันเลยทีเดียว เพื่อเรียกสติเธอ ไม่นานนักไฟก็ดับ พยาบาลแพม ดูผ่านกล้องวงจรปิด ไฟดับได้ไง ด็อกเตอร์พินเซอร์ เขาโกรธแค้นอีธานมากๆ ที่ทำให้เมืองนี้วุ่นวายกันยกใหญ่ สั่งปิดระบบพลังงานในเมืองนี้ทั้งหมด รวมไปถึงกำแพงล้อมเมืองด้วย ทุกคนในเมืองนี้ยังไม่รู้ว่าด็อกเตอร์พินเซอร์กำลังให้พวกแอบบี้เข้ามาฆ่าทุกคนในเมืองนี้ทั้งหมด แล้ว อี พี ที่เก้าก็จบลง บทสรุปของซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามต่อ อี พี ที่สิบ ตอนจบของ Wayward Pines ซีซั่นหนึ่งนะครับ